เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเคฟแคร์มาแชร์วันนี้นะคะเราจะมานอน
ที่
เต็นท์
บนลอย
กางเต็นท์เราเรามีตั้งสี่เต็นท์เลย โอ้ อาอกไว้
สี่ สี่เต็นท์เต็นท์สีส้ม
แล้วมาดูเต็นท์
มาดูทั้งหมดกันนะคะ
อ๋อทำไมมา
ยักษ์กุ้งแล้วนะ
เออเนี่ยเขาบอกปีเก่า เนี่ยตั้ง
กุ้งแข็งโป๊ะ
ไหนคะ หมูไหนดูดิ อืม
ทำยังไง ดีบไม่เป็นอี ดีบยังไงดีบไม่เป็น
ไก่อยู่ไหน
วันนี้นะเรามานอนที่บนดอยค้างคืนนะ
เรา จิบหกองศา
สิบหกองศาเลยวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ
กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกุ้งกระดิ่งกุ้งกระดิ่งอะไรนะ
ต่อไปเราจะได้มาทำคลิปมาให้มีคน
พรุ่งนี้เช้าเรา
ดูนะพรุ่งนี้เช้าจะ
ชายอีเนาะ
ว่าอากาศที่นี่เป็นยังไงบ๊ายบาย